สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขายดีบน Amazon นะครับ กลับมาอีกแล้วคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์อะไรเลยเพื่อนๆเอาไอเดียนี้ไปหาสินค้าตัวนี้มาขายได้เลยนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าสินค้าตัวนี้หาในเมืองไทยได้นะครับ อ่ะเข้าเรื่องแต่ก่อนอื่นนะฮะ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay และ Amazon นะครับ สอนแบบจับมือทำสอนแบบตัวตัวดูแลตลอดชีพ การันตีคืนเงินสูงสุดถึง 100%นะครับ และช่วงนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นด้วยลงเรียนกับเรานะครับ แถมคอร์ส Shopee ให้ฟรีๆด้วยนะครับ โอ้โห จัดแหลกเลยนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่า อ๋อ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะฮะ เบอร์อยู่มุมซ้ายล่างของคลิปนะครับ 0661599399 สแกน QR code คุยกับเราทางไลน์ได้ หรือจะเข้ากลุ่มนะฮะ กลุ่มแบบติดตามข่าวสารของโอ๊ตออนไลน์ก็สแกน QR code ตัวที่ 2 ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ สินค้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆ จริงๆ มันเป็นสินค้าที่เอาคืออย่างเมื่อวานผมก็แบบเหมือน search นะครับใน Jungle Scout นะฮะJungle Scout นี้ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ rank นะครับ นี่มันจะมี Sales Estimator นะฮะ รู้ rank รู้หมวดสินค้า คุณรู้เลยว่าสินค้าตัวนี้ยอดขายประมาณการเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่เราจะมาที่ Product Research นะครับ แล้วผมก็ตั้งค่าไปจนเจอตัวนี้นะฮะ นี่เลยนะฮะ ก็คือปลอกหมอนแบบผ้าไหมนะครับ ปลอกหมอนแบบผ้าไหม นะฮะ ซึ่งมันก็คือ keyword silk pillowcase นะครับ วิธีเช็คนะฮะ อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆจำไว้เลยนะ ใครที่เรียนกับผมด้วยแล้วก็มี Jungle ด้วยนะฮะทำตามคลิปไปเดี๋ยวคุณก็จะเจออะไรอื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณเจออะไรอื่นๆ คุณก็ใช้วิธีเช็คแบบนี้แหละนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบตัวหนึ่งเห็นไหมขึ้นไหมนะฮะ ขึ้นนะฮะ แต่มันก็จะมีคำอื่นอีกนะครับ แต่เขามาเป็นแบบเซตเลยนะฮะ แบบเซตก็ได้ อ่ะ ก็มีคำว่าเซตอีกคำหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปที่นี่ครับ เพื่อเช็คอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ผมเลือกใหม่เลยก็ได้นะครับ ว่าคำคำนี้มีคน search เยอะมากน้อยแค่ไหน แต่เราจะเอาคำที่มันเกี่ยวที่มัน search เยอะที่สุดนะฮะ กดเข้าไปดู เห็นไหม Silk Pillowcase แบบเซ็ตขนาด Amazon มันขึ้นมาแนะนำนะ แต่ Jungle บอก search low มาก จริงๆ คนก็ search นี่แหละ Silk Pillowcase เยอะสุดนะฮะ และปริมาณคน search 30 วันที่ผ่านมานะครับ วันนี้วันที่ 13 ใช่ไหมคลิปนี้ผมอัดวันที่ 12 นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่ธันวาถึงต้นเดือนมกรานะครับ คนหาถึง 250,000 คนบอกเลยว่าไม่น้อยนะ แต่มันก็จะมีคำอื่น satin satin นี่คือคนละสินค้าละ เป็นคนละผืนผ้านะครับ หรือคน search Silk Pillowcase 2 Pack อีก 24,000 ประเด็น keyword เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน เราจะไปวิเคราะห์ Silk Pillowcase ก่อน ซึ่งผมเปิดรอไว้แล้วนะครับ Silk Pillowcase อ่ะขายดีไหมดู rank นะฮะ 1,300 200อุ้ยแต่ตัวนี้ 100,000 นะครับ 100,000 นี่ถือว่าแต่ว่า 100,000 เนี่ย ขนาด 100,000 วันหนึ่งยังขายได้12ชิ้นนะครับแต่เราจะลองเน้น top ที่ไม่เกิน 40,000 นะครับ 49,000 ก็ยังวันละ19ชิ้นเลยนะ200ถ้า200นี่ได้วันละ800ชิ้นเลยนะครับยอดขายต่อวันนะฮะ โหดไปไหนพี่แล้วก็คุณดูเน็ตนะเน็ตออกมาชิ้นนี้นะ16ดอลลาร์ด้วยนะครับขายราคา22เหรียญ โอ้โหต้องไปวิเคราะห์ต้นทุนแล้วนะครับขายในราคา600กว่าบาทนะครับหักต้นทุนค่าธรรมเนียม Amazon แล้วเหลือ16 16นี้เราต้องไปหักต้นทุนสินค้าต้นทุนค่าขนส่งแต่ปลอกหมอนมันเบามันเล็กไง16เหรียญเอาอยู่แน่นอนนะฮะ แต่อยู่คนนี้ดิ เน็ตออกมา 1.7 เพราะอะไรคุณขาย10เหรียญ เนี่ยไปวิเคราะห์การขายครับว่าคนนี้ขายยังไงได้แบบนี้คนนี้ขายแบบไหน การที่เราเห็นเน็ตออกมานี้นะครับมันจะทำให้เราเห็นถึงว่าทำไมคนนี้ขายแล้วมันมีต้นทุนของสินค้ามันมีต้นทุนของค่าขนส่งที่มันเยอะขึ้นเนี่ยชิ้นนี้ก็โอเค12เหรียญ17เหรียญเห็นไหมแล้วเราก็ไปดูวิธีขายลักษณะขายของเขา ว่าทำไมเขาขายได้แพง ดูดิ โอ้แต่คนนี้ขาย10เหรียญก็ขายได้ 3,000 ชิ้นเลยนะต่อวันต่อวันแต่กำไรไม่เหลือนะผมว่า 1.7 นี่ผมว่าเหนื่อยนะฮะอ่ะแต่แพงขึ้นมาหน่อย23เหรียญ23เหรียญขายได้วันละ1,000 ชิ้นก็โอเคโคตรๆเลยนะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแนะนำนะ เพื่อนๆดูเน็ตก่อนเห็นเน็ตแล้วโอ้โหกำไรดีขายมีกำไรแน่นอนแล้วค่อยไปดูเฮ้ยเขาขายราคานี้มันยังขายได้เลยขายได้วันหนึ่งต้องเป็นพันชิ้นแล้วเราค่อยไปดูลักษณะการขายของเขาเขาขายแบบไหนเขาขายยังไง มันเป็นการเจาะลึกลงไปอีกว่าถ้าเราจะขายปลอกหมอนผ้าไหมและควรขายยังไงให้มันขายได้แพง เข้าใจไหมครับ นี่ผมย้ำแล้วนะใครที่เรียนกับผมนะอย่าลืมนะครับเปิดข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ เราจะเห็นเลยโอ้โหดูธุรกิจนี้นี่กำไรดีทั้งนั้นเลยว่ะ โอ้ยบอกเลยครับ น่าทำโคตรๆอ่ะต่อมาอีกอันนึงนะครับเราจะไปดู Silk Pillowcase ที่เป็นกราฟ ของ Google ว่าธุรกิจนี้เป็นยังไงธุรกิจนี้นะครับจะขายดีมากๆเลยในเดือนธันวาคม นะฮะ ธันวาคมปีโน้น 83,000 ฝรั่งรู้จักโตขึ้นมา 120,000 โตขึ้นมา 200,000 ธันวาคมปี 2019 370,000 และในช่วงโควิดที่ผ่านมาปกติเนี่ยเดือนมีนาคุณสังเกตนะ มันจะเป็นท้องร่อง นะครับแต่ก็ยังคนก็ยังโตนะแต่ปีนี้ครับ 280,000 และ November นี่ยังไม่ธันวาคมปีนี้ 450,000 บอกเลยว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจขาขึ้นครับอ่ะแล้วไปดูหน่อยครับ Silk Pillowcase นี่คำอื่นๆนะฮะ โอ้คำนี้ก็สวยนี่ฝรั่ง search ง่ายๆเลย best silk pillowcase หรือเขา search เลย silk pillow Sleep Silk โอ้โห กราฟสวยทั้งนั้น บอกเลยว่าธุรกิจนี้นะครับ ดูจากตัวหลาย ๆ ตัวนะฮะกำไรน่าทำโคตรๆเพื่อน ๆ ดูเลยว่าตัวไหนคนขายมีกำไรดี ๆ นะฮะ มีเน็ตให้เราหาต้นทุนของค่าขนส่งได้ แล้วคุณก็ไปดูลักษณะการขาย ดูการขายเขาได้วันละเท่าไหร่ เราไม่ต้องอะไรมากครับทำหนึ่งวันหนึ่งขายสำหรับตัวนี้นะ ถ้าได้สักวันละ 10 ชิ้น 20 ชิ้น happy แล้ว และเราก็ทำสินค้าตัวที่ 2 3 4 5 ให้มีสัก 30 สินค้าที่ขายได้เรื่อยๆบน Amazon คุณก็จะมีกำไรรายแสนต่อเดือนเลยบน Amazon ไม่ใช่เรื่องยาก และสินค้าตัวนี้ผมเชียร์เลยว่ามันหาในเมืองไทยได้ มันหาผู้ผลิตได้ น่าสนใจมากๆ ส่วนเรื่อง keyword ครับ มาคุยเรื่อง keyword ย้อนมานิดนึง เราเป็นคนไทยคุณรู้ไหมว่า keyword ที่มันเกี่ยวกับ silk pillowcase เนี่ยมีถึง 1,200 keyword คุณจะรู้หมดไหมเนี่ยเขา search เนี่ยเห็นไหมอ่านคำนี้คุณจะคิดไหม ก็คือเหมือนเป็นเตียง size queen เนี่ยเขาก็มาเลย Queen Silk Pillowcase ซึ่งมีคนหาด้วย ถึงแม้ คนหาจะประมาณ 400 คน แต่ถ้าคู่แข่งน้อย นี่ดูดิเห็นไหมคู่แข่งเหลือ 400 ตัวนี้แหละที่จะทำให้คนเจอคุณก่อน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ใช้เครื่องมือ Jungle Scout Keyword เวลาที่คุณลงขายสินค้าตัวนี้ที่คุณเลือกแล้วนะครับอันนี้ with zipper แบบถ้าแบบของเรามี zipper นี้แจ่มเลยก็คือ keyword นี้ ให้จัด keyword ทั้งหมดที่ได้จาก Jungle Scout และเกี่ยวกับสินค้าเราลงไปใน listing ทั้งหมด นั่นคือหน้าร้านของคุณจะมีคนเดินผ่านวันๆเป็นหมื่นๆคนหรือเป็นแสนคน คนยิ่งเดินผ่านเยอะโอกาสขายได้ก็เยอะ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยเราไม่รู้หมดหรอกว่า ฝรั่งเรียก Silk Pillowcase ว่าอะไรบ้างใน Amazon เครื่องมือ Keyword Scout จะทำให้สินค้าที่คุณเลือกมาแล้วขายได้เร็วขึ้น ใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์นะครับอ่ะก็คลิปนี้หวังว่า Silk Pillowcase นะครับจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคน ที่กำลังไม่รู้จะขายอะไร โอ้โหของง่ายเลยและกำไรดีด้วยชิ้นนี้นะดูแล้วนะฮะน่าจะขายดีกำไรดีเลยนะฮะเอามาจัดให้ฟรีๆเลย ลองไปหาขายดูบน Amazon ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ อย่าสมัคร Amazon เอง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์โดนแบนจริงๆนะ ไม่รอดเพราะคุณทำเอกสารไม่ถูกต้อง หาคนที่ให้คำปรึกษาในการสมัคร Amazon ด้วยนะครับ Amazon ไม่ง่ายนะฮะ แล้วก็ทำ Amazon ยุคนี้ แนะนำให้ทำ Amazon แบบ FBA ส่งสินค้าไปสต็อก แต่ลงทุนน้อยได้ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางนะฮะ ถึงคุณไม่เรียนกับเรานะครับ ก็ฝากติดตามช่องทาง oatonline นะครับ เป็นเพื่อนกับเราได้ก็สแกน QR code นะฮะ ติดตาม Line แอดได้นะครับหรือจะถ้า Line แอดก็ต้องช่องทาง YouTube แล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับ oatonline ด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube แค่เพื่อนๆ Subscribe กดกระดิ่ง เราเห็นเพื่อนๆ sub เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน เราก็มีความสุขเหมือนกันจะไม่เรียน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเรียน เราการันตีคืนเงินสูงสุดถึง 100%ถ้าคุณเรียนและขายไม่ได้นะครับ แล้วก็สอนตัวตัวจับมือทำนะฮะ ดูแลตลอดชีพสูงสุดนะครับ และช่วงนี้มีโปรโมชั่นเรียน Shopee ฟรีด้วยนะครับ ใครสนใจก็ Shopee ของเราก็จะเป็น Shopee แบบเลือกสินค้านะ อาจจะไม่ได้ขนาดแบบ ขายแบบมวลมหาศาลที่แบบขายไม่มีกำไรนะฮะ จะเน้นให้เลือกหาสินค้าแบบมีกำไร แล้วก็สามารถที่จะ dropship ได้ด้วย ไม่ต้องลงทุนจับเสือมือเปล่านะครับ คนไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะ เรียน Amazon เรียน eBay แถมคอร์ส Shopee ให้คุณฟรีๆนะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละครับ ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี